โอเคนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้วครับ อี พี ยี่สิบแปด เชฟดุ๋ย สายล่านะครับ ช่องใหม่ ฝาก เป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระ นะครับ นะครับ บรรยากาศหมายโอเคนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูบรรยากาศหมายครับ นี่นะครับ หมอกตอนเช้าหมอกเยอะมากดูดิครับ เมื่อคืนฝนตกเละเลยนะครับ ไม่รู้วันนี้จะมีตัวหรือเปล่า ไงแล้วฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม น้ำอย่างโอ้ยน้ำอย่างนี้ข้างล่าง แง่ว่าดีเลย เดี๋ยว ดีดไปได้ที่กิน
หน้าบดีเต็มจะลั่นอีก
โอเคนะครับผม เรามาถึงหมายกันแล้วนะครับ วันนี้ผมเอาเบ็ดมาด้วยกันสี่คันนะครับ ส่วนนี้เบ็ดของน้าเบียร์ครับ วันนี้ขึ้นนั่งร้านกับน้าเบียร์ครับ นี่นะครับน้าเบียร์ นี่ชมหน้า
ดีครับผม
น้าเบียร์ โอเคนะครับ เรามาด้วยกันสองคน
เจอกัน
นั่งร้าน ตะแคร่กลางน้ำครับท่านผู้ชม นี่ หมาย
ยังโคตร
หมายนี้ครับ ถ้า ถ้าใครเคยมา ตกปลาบางพระก็จะรู้จัก หมายดีดีนะครับ หมายเรือแดงครับผม ก็ มาถึงก็ประกอบเบ็ดตีเบ็ดตีเบ็ดเสร็จหมายแรกครับ โอเคครับผม ดู ผลงานตัวแรกกันเลยเอาแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับชมหน้านะเบียร์ ตัวแรกเลยครับนะเบียร์งัดแล้วครับ นี่นะครับ งัดอย่างเดียวโอ๊ตติดทุ่น ตึงไว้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 นั่นแหละ อ่าหลุดละหลุดละหลุดละ หลุดแล้วยังหลุดอ่าหลุดหลุดหมุนหมุนไว้ไว้ครับ นี่นะครับ คว้าผิดกันเนาะ <laughs> นี่นะครับ ผมน่ะ อย่าพรอย่าพรมาตั้งกัวเบ็ดเบอร์สิบสาม
โมเมนต์ติดติดกันนะ
ครับ
ติดอีกคันนึงติดอีกคันนึง
อ่า
มา
ถ้าปลายเบ็ดมาทางขวาเลยครับนี่ นี่นะครับท่านผู้ชม แคบมันที่อยู่มันแคบนะครับ วัดที่ร้อยเดี๋ยวหัวมันจะจิ้มอันนี้นะ
มามา
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมขออนุญาตจับที่ถักก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ๊บ
ตกน้ำ
ครับครับเอาเอาเอา เอาเลยงัดเลยทีนี้อย่า
มาครับ
อย่าให้มันเข้าใกล้ นี่แหละครับท่านผู้ชม
เอา
โอ้ย ย้อนเบ็ดเหรอ ว่าย้อนเบ็ด อืมเอาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวจำกำ
เอา
โอ้ยวุ่นวายเลย
มาครับคุณ
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมขออภัยนะครับมันอยู่ที่แคบ
มาครับเต็มแรก
นี่นะครับ ระเบียยกปลาสูงๆนะ
ได้แค่นี้นะด้วย เอา
เอ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม
สี่โล สี่โลน่าจะมี
สามสี่โลสามโลกว่าๆยังตัวเล็กอยู่นะครับ
เอา
นี่นะครับ
มาแล้วมาแล้ว